เดิมทีข้าไม่สนใจ เพราะข้าไม่ได้เข้าวังเพื่อหาเพื่อน แต่วันนี้ข้าต้องขอเตือนพวกเจ้า ข้าเว่ยอิงลั่ว อารมณ์ร้ายตั้งแต่เกิดห้ามยั่วโมโห หากใครยังจู้จี้จุกจิก ข้ามีวิธีตอบโต้อีกมาก
เจ้ามันกำเริบเสิบสาร เว่ยอิงลั่ว เจ้าปล่อยข้านะ
เจ้าอยากเจอกูกูไม่ใช่เหรอ
เจ้าปล่อยนะ
ข้าจะไปกับเจ้า บอกเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ตั้งแต่ต้นจนจบแก่นาง
อิงลั่ว เจ้าปล่อยมือนะ เจ้าไม่กลัวกูกูจะลงโทษเหรอ
พวกเจ้าคิดว่ากูกูว่างขนาดที่จะช่วยพวกเจ้าแยกแยะถูกผิดอย่างนั้นเหรอ แค่พวกเราไม่กี่คน อาศัยอยู่ในห้องเดียวกัน เพียงแค่เกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็จะถูกไล่ออกทั้งหมด พวกเจ้าเชื่อไหม ได้ เราไปกันตอนนี้เลย
อิงลั่ว ปล่อยมือ
อิงลั่ว
ขนาดนี้แล้ว ทำไมกูกูตื่น เจ้าอยากตายเหรอ
ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้ว ข้าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก ข้าไม่อยากถูกไล่ออก
ดึกดื่นขนาดนี้โวยวายอะไรกัน